ว่าอะไรก็ต้องแว่นแว่นแว่นแล้วก็แว่นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเริ่มเป็นปัญหาชีวิตแหละ ผมเป็นคนสายตาสั้นครับ แต่สั้นไม่เยอะครับ แต่ประเด็นคือ ต้องติดแว่น คนที่สายตาสั้นจะเข้าใจว่าการติดแว่นมันเป็นอุปสรรคการใช้ชีวิต แม้แต่การสมมติว่าจะไปเที่ยวเงี้ยครับ ไปเดินป่าหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ แว่นมันก็เลยจำเป็นต้องเป็นของคู่กายที่ต้องมี โดยเฉพาะว่าถ้าสมมติไปต่างประเทศนะครับ สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือฝ้าเวลาไปเจออากาศหนาวหรือร้อน หรือบางทีแม้แต่ดูทีวีก็ต้องใช้แว่นก่อนจะผ่าตัดกลัวมากกลัวแบบ panic เลยครับ แต่ว่าหลังจากผ่าตัดก็ถือว่าหายเร็วมากนะครับเพียงแค่วันเดียวคือก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วครับ ก็โอเคเลยทำไมถึงเลือก TRSC ครับก็เพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนดูยูทูบเบอร์เยอะครับ ก็ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านก็จะมาเลือกทำที่นี่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจที่นี่ครับ แล้วก็ ที่นี่บริการดีครับ ประทับใจทุกขั้นตอนตั้งแต่เข้ามาจนออกไป ก็สำหรับใครนะครับที่มีสายตาสั้นนะครับ ผมแนะนำให้มาลองทำ Super ReLEx ที่ TRSC นะครับ ที่นี่มีที่ปรึกษาดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ตอนแรกก็สงสัยว่า 24 ชั่วโมงจริงเปล่า ก็ทักไปเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ตอบครับ <laughs> บางทีมันมีความกังวลใจบางอย่าง อันนี้ถือว่าเป็นความประทับใจที่รู้สึกว่าเออ 24 ชั่วโมงจริงๆ <laughs> แต่บางทีก็มีความเกรงใจนะ ไม่กล้าทักไปตี 3ตี 4อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าใครที่มาลองทำก็ลองทักดูไปได้นะครับ โอเค เชิญชวนให้มาลองทำดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการที่สายตาสั้นแล้วกลับมาสายตาปกติ แล้วไม่ต้องพกแว่นไม่ต้องติดแว่นอ่ะ มัน happy มากๆนะครับ happy สุดๆเลย